สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับพาเพื่อนๆมาดูครับฟักทองนะครับ ฟักทองดอกตัวเมียนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับ นี่คือลูกของเขานะครับและนี่คือก้านดอกนะ เนี่ยนะครับ ยังไม่มีเกสรตัวผู้มาผสมนะครับวันนี้เราจะผสมพันธุ์ฟักทองกันครับไปตามหาดอกตัวผู้กันครับ ตอนนี้ไม่มี อ้าวเจอแล้วครับเพื่อนๆดอกตัวผู้นะครับ ต้นนี้มีแต่ดอกตัวผู้เลยนะครับนี่เพื่อนๆดูดอกตัวผู้นะครับ นี่นะครับด้านล่างจะไม่มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับลูกมันนะครับลูกน้อยๆเนาะ นี่นะครับเราเด็ดเลยครับเพื่อนๆ นี่ จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าทำไมนะครับ เราจึงต้องผสมพันธุ์ช่วยกับฟักทองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆฟักทองลูกนี้นะครับ เราไม่ได้ผสมพันธุ์ช่วยเลยนะครับ เขาก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็หลุดเลยนะครับเพราะว่าไม่เกิดการปฏิสนธิภายในนะครับมา ต้นนี้มีดอกอีกไหม ไม่มีนะครับมา เรามาผสมกันนะครับระหว่างนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ฉีกดอกออกเลยจ้ะ นี่นะครับฉีกดอกออกเลย นี่ครับให้เหลือตรงนี้ไว้นะครับ อ่าเราไปผสมกัน มาเพื่อนๆมาดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับที่เป็น ที่รับเกสรตัวผู้เห็นไหมเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะกระจุกกระจุกอย่างนี้นะครับเราก็เอานี้ไปทาเลยครับนี่ เอาดอกนี้ไปทาเลยครับเห็นไหมผึ้งมาตอมเต็มเลยนะครับ ทาเลย เพราะทั้งสวนก็มีตัวผู้ตัวเดียวนี่แหละครับ ตัวเมียวันนี้ก็มีตัวเดียวนะ เกสรตัวผู้ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วครับ การผสมพันธุ์ฟักทองนะครับ ทำให้ฟักทองติดลูกแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่นะ ลูกนี้เราก็ผสมไปนะครับนี่ครับติดลูกแล้วนี่เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าไม่ผสมช่วยนะครับเพื่อนๆมันก็จะเหี่ยวแห้งไปแบบลูกนั้นนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาจัดการพืชง่ายๆดูแลพืชง่ายๆผสมพันธุ์ฟักทองกันครับนะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ครั้งหน้ามีอะไรดีๆเราจะนำมาเผยแพร่ถ่ายทอดแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ